สวัสดีครับทุกผู้ชม แต่ก่อนน้ำใช้ที่บ้านของผมเนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตะกอนเยอะเลย เพราะว่าระบบน้ำใช้ที่บ้านของผมเนี่ยเป็นระบบปล่อยจากแท้งนะครับ ซึ่งก็จะทำการดูดน้ำขึ้นไปบนแท้งแล้วก็พักเอาไว้แล้วก็ปล่อยลงมาเหมือนระบบประปานะครับ น้ำเลยมีตะกอนพอสมควรเลย ผมก็เลยทำการแก้ปัญหาด้วยการติดเครื่องกรองน้ำ หลังจากที่ผมทำการติดเครื่องกรองน้ำแล้วนะครับผมน้ำใช้ที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีพวกตะกอนเลย ซึ่งก็ช่วยให้ผมเนี่ยได้ใช้น้ำที่มีความสะอาดเลยนะครับ ซึ่งเครื่องกรองน้ำที่ผมใช้เนี่ยก็คือเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่น AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ ซึ่งผมเองนะครับได้เคยทำการรีวิวให้ชมกันไปเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วเพื่อนท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองกดเข้าไปดูการรีวิวเครื่องกรองน้ำตัวนี้กันได้ ผมก็จะเอาลิงก์วิดีโอนะครับมาแปะเอาไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้ และหลังจากที่ทำการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ Philips AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ ใช้งานมาเป็นเวลา เจ็ด เดือนเนี่ย คลิปนี้นะครับก็เลยจะมารีวิวประสบการณ์ถึงการใช้งานของเครื่องกรองน้ำตัวนี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ ตัวเครื่องกรองน้ำนะครับผมจะมีไส้กรองที่กรองได้ละเอียดถึง สี่สิบ ไมโครเมตรเลยนะครับ เวลาที่เราใช้เครื่องกรองน้ำไปนานๆเนี่ยก็จะมีพวกตะกอนสิ่งสกปรกเนี่ยมาติดอยู่ที่ไส้กรอง เราก็ต้องทำการ back wash นะครับผมเพื่อไล่ตะกอนออก และเราจะต้องทำมากแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำที่บ้านของเราเนี่ยนะครับมีความสกปรกแค่ไหน เพื่อให้ไส้กรองที่สะอาดเสมอนะครับ เราก็ควร back wash นะครับ ประมาณสักเดือนละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเราลืมทิ้งไว้นานเลยนะครับ เราก็สามารถแกะไส้กรองออกมาล้างให้สะอาด แล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปใหม่เหมือนเดิมได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองใหม่นะครับผม เพราะว่าไส้กรองของเขาเนี่ยก็เป็นสเตนเลสนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการฉีกขาดอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยน ตัวอุปกรณ์ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นปกตินะครับที่ผมใช้มา เพราะว่า เรื่องของตัวครอบของเขาเนี่ยนะครับ ป้องกันเรื่องของการระเบิด แล้วก็การกันกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไส้กรองสเตนเลส สามหนึ่งหก แอล นะครับ มีความทนทานต่อการกัดกร่อนที่สูง ผมก็ติดตั้งไว้ในที่ร่มข้างบ้านนะครับ ตามสเปคที่ผู้ผลิตบอกมา บางคนเนี่ยเอาไปติดตั้งกลางแจ้งนะครับ โดนแดดบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีการซีดของสี แล้วก็อุปกรณ์ที่ประกอบใช้เนี่ยอาจจะมีการแตกกรอบหรือว่า มีการสึกหรอได้เร็ว เพราะฉะนั้นนะครับให้ทำการติดตั้งในที่ร่มนะครับผม ส่วนเมื่อติดตั้งแล้วนะครับ จะลดแรงดันน้ำไหมนะครับ ก็ไม่ลดนะครับผม แต่เมื่อไส้กรองเนี่ยมีตะกอนมากๆนะครับ แรงดันน้ำเนี่ยก็อาจจะลดลงนิดหน่อย ซึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเราจะต้อง backwash นะครับ หรือว่าทำการล้างไส้กรองแล้ว และตัวเครื่องกรองน้ำPHILIPSรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องกรองน้ำประปาน้ำใช้เท่านั้นนะครับผม ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อจะกรองน้ำที่มีพวกหินปูนอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เหมาะนะครับผม ชุดอุปกรณ์เนี่ยก็มีมาให้ครบชุดเลยนะครับ เราสามารถติดตั้งได้ด้วยตนเองนะครับ เพียงแค่นำข้อต่อท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้ว มาขันสวมเข้ากับตัวเครื่องกรองน้ำนะครับ ทั้งทางน้ำเข้าแล้วก็น้ำออก แล้วก็นำไปติดตั้งกับท่อน้ำปั๊มน้ำที่ต่อเข้าบ้านของเรา แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีเกจวัดแรงดันน้ำแบบเรียลไทม์ให้ดูด้วย และยังสามารถตั้งเวลาที่จะล้างไส้กรองได้นะครับสำหรับภาพรวมในการใช้งานเครื่องกรองน้ำใช้ Philips AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ ผ่านมา เจ็ด เดือนมานี้นะครับผมที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังใช้งานได้ดีตามปกติ ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับ ก็ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับบ้านท่านใดที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของน้ำใช้มีตะกอนก็สามารถสั่งซื้อตัวเครื่องกรองน้ำ Philips AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ รุ่นนี้นะครับ มาใช้งานกันได้เลย ก็จะช่วยป้องกันเรื่องของคราบตะกอนสิ่งสกปรกที่จะเข้าไปอุดตันอุปกรณ์น้ำภายในบ้านของเรา เช่นเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานหรือว่าฝักบัวเป็นต้นของเราได้เป็นอย่างดีเลยทำให้อุ่นใจได้นะครับในเวลาที่เราใช้น้ำส่วนราคาของตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่แพงนะครับประมาณ สามพัน กว่าบาท ซึ่งสินค้าเนี่ยก็มีจำหน่ายทั้งใน Lazada Shopee หรือ TikTok นะครับหลายช่องทางเลย ผมก็ได้นำลิงก์สินค้าเนี่ยมาแปะทิ้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งแท็กสินค้าในช่องคำอธิบาย แล้วก็ในต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้เพื่อนๆสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเลือกสั่งซื้อได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตการใช้งานของเครื่องกรองน้ำ Philips รุ่น AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ ผ่านมา เจ็ด เดือนเป็นยังไงบ้าง เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ